วันนี้จะมาอัปเดตนะครับว่า ว่านผู้เฒ่าเฝ้าเรือนหรือว่านนางคุ้มที่ผ่าหัวน่ะ ตกลงหัวหนึ่งที่ผ่าสี่ได้ทั้งหมดกี่หัวนะครับ อันนี้ต้นที่หนึ่งเนาะ อันนี้ก็ต้นที่สอง ต้นนี้มีตั้งเท่าไหร่เนี่ยดูใกล้ๆนะครับเดี๋ยวนะ ทางนี้ หนึ่งสองสามสี่ เห็นไหมครับว่าการผ่าหัวมันทำให้ได้หัวเยอะเลยนะครับ ถ้าเราปล่อยให้ อ่ามันเกิด หน่อใหม่ตามธรรมชาติเกิดหัวใหม่ตามธรรมชาติดูสิครับ ปีหนึ่งได้แค่ต้นเดียวนะครับเดี๋ยววันนี้ผมจะมาสาธิตอีกทีหนึ่งนะครับว่าที่ว่าผ่าหัวนั้นทำยังไงมาดูกันครับ สำหรับคนที่เคยดูคลิปนี้แล้วก็เลื่อนผ่านได้เลยนะครับ บางคนอาจจะเพิ่งมาเคย เห็นการขยายพันธุ์ว่านผู้เฒ่าเฝ้าเรือนนะครับ ผมก็จะเลือกต้นนี้เลยครับที่แล้วผมแค่อธิบายเนาะ อันนี้จะเอามาให้ดูดูนะครับว่าเนี่ย มันก็จะทั้งหัวก็จะมีแค่นี้นะครับ เราก็ทำการ ตัดเลยครับ ตัดทิ้งเลย <laughs> พูดถึงตัดทิ้งบางคนก็อาจจะ เสียดายใช่ไหมครับ ทำอะไรไม่ได้แล้วล่ะครับเนี่ยเนาะ หลังจากนั้นนะครับเราก็ ตัด เอาส่วนตัดเอาอีกครึ่งนึงนะครับเหลือไว้นิดเดียวนะครับ เดี๋ยวนะผมขอใช้ ขอบกระถางนี้ก็แล้วกัน ตัดทิ้งไปเลย เนี่ยครับหลังจากนั้นเราก็ตัด แบ่งครึ่ง แบ่งสี่นะครับ คนที่ไม่เคยทำก็อาจจะอุ้ยไม่กล้ากลัวว่าจะเสียของนะครับ <laughs> นี่ผมก็จะผ่า มันเป็นการทำลายตายอดนะครับ แม้แต่การเพาะเลี้ยงเนื้อเยื่อกล้วยเขาก็เป็นการทำลาย ผ่าครึ่งแบบนี้เช่นกันเพื่อให้แตกกอเยอะๆนะครับ ก็จะได้แล้วนะครับ เดี๋ยวนะผมจะผมจะ ให้ดู นี่เห็นไหมฮะ ผ่าครึ่งหลังจากนั้นเราก็เอาไป ปลูกเอาไปชำนะครับ สำหรับผมผมก็จะใช้ ใช้แกลบนี่แหละนะครับแกลบผสมดิน ใส่เข้าไป ไม่ได้ใส่สารอะไรสักอย่างเลยนะครับ สารที่ ป้องกันการเกิดราอะไรไม่ได้ใส่เลยนะฮะ เพราะว่าพืชพวกนี้มันมันไม่ได้พืชคุณหนูเนาะ แค่นี้ก็เสร็จแล้วครับ เดี๋ยวมารอลุ้น อีกประมาณสัก เท่าที่ของผมที่ทำไว้ก็ เดือนสองเดือนนั่นแหละนะครับที่จะเกิดต้นใหม่ขึ้นมา ง่ายๆครับสำหรับการขยายพันธุ์ ว่านผู้เฒ่าเฝ้าเรือนขอบคุณสำหรับการรับชมนะครับ